สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ สิทธิขวา ปวช สาม แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรเลื่อนข้อมูลแบบ สี่ บิต และแบบ แปด บิตกันนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ชุดทดลองวงจรดิจิตอลนะครับนี่ครับหนึ่งชุด เสร็จแล้วก็มี ไอ ซี สองตัวนะครับ ก็คือเบอร์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่ นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์หนึ่งอันนะครับนี่ครับเป็นสวิตช์แล้วก็มีสายจัมจำนวน ยี่สิบถึงสี่สิบ สายนะครับ เตรียมเผื่อไว้นะครับ แล้วโอเค นี่ก็คือแบบวงจรนะครับ ที่เราจะนำมาต่อนะครับ อันนี้คือแบบ สี่ บิตนะครับ นี่คือแบบ แปด บิต เดี๋ยวเราจะมาต่อทั้งสองวงจรนี้นะครับ เริ่มจาก สี่ บิตก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแกะสายจัมออกมาก่อนนะครับ โอเค โอเค อย่างแรกนะครับ เราจะมาต่อแบบ สี่ บิตกันก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเค ขาที่หนึ่งนะครับ เข้าที่ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ไอ ซี หมายเลขนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก ขานะครับ โอเคครับ ขาที่หนึ่งเข้าไฟบวกนะครับ ต่อไปขาที่สองนะครับ ขาที่สองนี่จะเป็น เอส อาร์ นะครับ เข้าที่ขาที่สิบสองนะครับ ของตัวมันเองนะครับ ขาที่สองนะครับ เข้าขาที่สิบสองนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เป็นขาที่สามนะครับ ขาที่สามของเราจะเข้าไฟบวกนะครับ นี่นี่ครับ ขาที่สามเข้าไฟบวกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขาที่สี่นะครับ สี่ห้าหกนะครับ หรือว่า บี ซี ดี นะครับ จะต่อเชื่อมกันแล้วก็ลงกาวนะครับ แต่จะไปต่อเชื่อมขาที่แปดด้วยนะครับ สี่ห้าหกแปดนะครับ เชื่อมกันแล้วก็ลงกาวนะครับ สี่ เชื่อมกับห้านะครับ ต่อไปนะครับ ห้าเชื่อมกับหกครับ โอเค ต่อไปนะครับ หกเชื่อมกับแปดนะครับ โอเคครับ ต่อไปแปดลงกาวครับ ต่อแปดลงกาวนะครับ โอเค ลงกาวไว้แล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาดู เอส แอล เรานะครับ เอส แอล ของเรานี่ครับ ตรงนี้ครับ ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาครับ เข้าขาที่สิบห้านะครับ โอเคครับ เอส แอล ก็คือขาที่เจ็ดนะครับ โอเค เข้าขาที่สิบห้านะครับ โอเคครับ ต่อไปก็คือ เราจะมาไล่สวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์ของเราก็คือ ขาเก้ากับขาสิบนะครับ ขาเก้าจะเป็น เอส ศูนย์ นะครับ ขาสิบจะเป็น เอส หนึ่ง นะครับ เราก็จะใช้นะครับ เอส ศูนย์ ของเรานะครับ จะแทนด้วยสีน้ำตาลนะครับ โอเค เสียบลงกาวไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ เอส หนึ่ง ของเรานะครับ จะแทนด้วยสีม่วงนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ขาสิบนะครับ แล้วก็ลงกาวเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นขาคล็อกครับ หรือว่าขาที่สิบเอ็ดนะครับ ขาที่สิบเอ็ดของเราหรือขาคล็อกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับ เอาสวิตช์ต่อมานะครับ นี่ครับ นี่สวิตช์ของเรานะครับ โอเค ต่อเข้าขาที่สิบเอ็ดไว้นะครับ โอเค เสร็จแล้วต่อไปเอาขาที่สิบหกก่อนนะครับ สิบหกของเรานี่จะเป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็ต่อไฟบวกเข้าไปเลยครับ โอเค ต่อไฟบวกเข้าขาที่สิบหกไว้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาไล่ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง เข้า แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวตาราง แอล อี ดี ที่เราใช้นะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น binary ที่สอง ชุดนี้นะครับ โอเค นี่คือชุดแรกนะครับ ที่เราจะใช้ โอเค คือตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ เราจะมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับ โอเค <coughs> อย่างแรกนะครับ ขาที่สิบห้านะครับ โอเค ต่อเข้าหลอดที่แปดของ binary ที่สองครับ โอเค ต่อไปครับ ขาที่สิบสี่ครับ ต่อเข้าหลอดที่สี่นะครับ ของ binary ที่สองครับ ต่อไปครับ หลอดที่สิบสามครับ ต่อเข้า binary ที่สองของหลอดที่สองเอ้ย ใช่ครับ binary ที่สองหลอดที่สองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขาสุดท้ายขาที่สิบสองครับ ต่อเข้าขา เอ่อ หลอดที่หนึ่งนะครับ ของ binary ที่สองนะครับ หน้าตาวงจร สี่ บิตก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มทดสอบวงจร สี่ บิตตามตารางความจริงเลยนะครับ นี่ครับ ตามตารางความจริงของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันนะ นี่ครับ เปิดมาไฟก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราโหลดข้อมูลให้ก่อนนะครับ ก็คือเอา เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง นะครับ ขึ้นไฟบวกทั้งสองนะครับ ในการโหลดข้อมูลนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เสียบขึ้นไฟบวกนะครับ เราให้เรากดสวิตช์หนึ่งครั้งครับ นี่ครับ ไฟก็จะติดแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นการโหลดข้อมูลนะครับ ต่อไปเมื่อเราโหลดข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นการโหลดโหลดข้อมูล โอเค เมื่อเราโหลดข้อมูลเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่ามันจะวิ่งให้เราไหมครับ โอเค เราจะมาเริ่มจากอันแรกนะครับ ผมจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ เอส หนึ่ง เป็นหนึ่งนะครับ เอส ศูนย์ เป็นศูนย์นะครับ ก็คือเอา เอส หนึ่ง เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เอา เอส ศูนย์ ลงมาครับ นี่ครับ นี่ ศูนย์ ของผมนะ ผมเปลี่ยนสายนะครับ โอเค เนี่ยครับ ลองไล่ดูนะครับ มันจะไล่จาก เอ่อ ไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูครับ นี่ครับ โอเคแล้วตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนี่ครับโอเคครับประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวไปขั้นต่อไปนะครับก็คือ เอส ศูนย์ เป็นหนึ่ง เอส หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับคือสลับกันครับโอเค โอเคครับเมื่อสลับกันแล้วนะครับเราก็ลองสับดูครับมันจะไล่จากขวาไปซ้ายนะครับคราวนี้ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอ่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการล็อกเลขนะครับไม่ให้เลขมันเคลื่อนนะครับโอเค ก็คือย้าย เอส หนึ่ง เอส ศูนย์ นะครับลงกาวให้หมดนะครับ แล้วเราก็ลองสับดูครับนี่ครับเลขจะไม่เคลื่อนเลยนะครับสับเท่าไหร่ก็ไม่เคลื่อนนะครับนี่ครับโอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจร 8 บิตกันเลยนะครับนี่ครับนี่คือ 8 บิตนะโอเค เดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราต้องถอดสวิตช์ออกมาจากวงจร 4 บิตก่อนนะครับโอเค แล้วก็ถอดขา เอส อาร์ นะครับกับ เอส แอล นะครับถอดออกมานะแต่ว่ายังไม่ถอดออกจากขาสองกับขาเจ็ดเอ้ย ขาสองกับขาเจ็ดนะครับคือถอดออกมาลอยไว้เฉยๆอันนี้ เอส แอล ของเรานะครับอันนี้ เอส อาร์ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตนะจัดตำแหน่งดีๆก่อนโอเค ปล่อยลอยไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มต่อ ตรงนี้ก่อนนะครับโอเคก็คือขาแรกนะครับ ขาแรกของเรานะครับ จะเข้าไฟบวกนะครับ เข้าไฟบวกนะครับ โอเค ต่อไปขาที่สองของเราหรือ เอส อาร์ นะครับเสียบลอยไว้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับ แป๊บนึงนะครับสายตกครับโอเค ต่อไป เอส อาร์ เนี่ย เอส อาร์ เสียบลอยนะครับต่อไปนะครับสาม สี่ ห้า หก แปดนะครับต่อเชื่อมกันพ่วงลงกาวนะครับโอเค สามนะครับ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ สามครับ เชื่อมกับสี่ครับ โอเคครับ แล้วก็สี่เชื่อมกับห้าครับ โอเค ห้าเชื่อมกับหกครับ โอเคแล้วหกไปเชื่อมกับแปดครับ โอเคครับ แปดต่อลงกาวครับผม โอเคต่อลงกาวเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เอส แอล ของเรานะครับ เอส แอล ของเราก็ขาเจ็ดนะครับนี่ครับ เอส แอล เอส แอล ของเราอยู่ที่ขาเจ็ดนะครับ เดี๋ยวต่อรอยไว้เหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งเอาไปเข้าที่ไหนนะครับโอเค ต่อไปเราจะทำการ ต่อสวิตช์ที่เราได้ถอดออกนะครับก็คือ เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง นะครับต่อใส่ตรงนี้นะครับขาเก้ากับขาสิบนะครับ เอส ศูนย์ นะครับเราจะต่อใส่ขาเก้านะครับผมกำหนดเป็นสีแดงนะแล้วก็ เอส หนึ่ง เราจะต่อใส่ขาสิบนะครับกำหนดเป็นสีน้ำเงินครับสองขานี้ต่อลงกาวไว้ก่อนนะครับ โอเคสองขานี้ต่อลงกาวไว้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะมาพ่วงขา clock กันนะครับนี่ครับพ่วงขา clock จากขาที่สิบเอ็ดนะครับของ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งไปหา ไอ ซี ตัวที่สองนะครับเชื่อมกันก็คือจากขาสิบเอ็ดเชื่อมขาสิบเอ็ดครับ เออสวิตช์เราไม่ต้องย้ายนะครับสวิตช์เราเอาไว้ขาที่เอ่อขาสิบเอ็ดของตัวแรกเหมือนเดิมนะครับโอเค เราแค่เชื่อม clock ให้มันเฉยๆโอเคเชื่อมเสร็จแล้วนะครับต่อไป เราจะมาต่อ ที่ขาที่สิบหกก่อนนะครับขาที่สิบหกเข้าไฟบวกนะครับ อ่าขาที่สิบหกเข้าไฟบวกนะครับ สายไฟอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาไล่เอ่อ เลขต่อนะครับ ก็คือ เราจะไล่สิบห้า ลง binary ที่หนึ่งครับนี่ครับ เราเราจะใช้ แอล อี ดี ชุดนี้แล้วนะครับนี่ครับ นี่ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาไล่กัน อย่างแรกนะครับขาสิบห้านะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปไล่ผมเสียบ เอส อาร์ เอส แอล ก่อนดีกว่าครับเพื่อความง่ายนะ อันนี้เอ่อ เอส อาร์ ฝั่งนี้นะครับ เอส อาร์ ฝั่งนี้ไปเข้าขาที่สิบสองของฝั่งนี้นะครับ เอส อาร์ ตัวที่หนึ่งคือขาที่สองของตัวที่หนึ่งไปเข้า เอ่อขาสิบสองของตัวที่สองนะครับโอเค เดี๋ยวผมเสียบก่อนนะ นี่คือโอเคเดี๋ยว เอส อาร์ ตัวที่หนึ่งจากขาสองนะครับนี่ครับ ไปเข้าขาที่สิบสองนะครับ สิบสองโอเคสิบสองนี่นะครับ นี่ครับ เอ่อ ฟังตามผมอธิบายก็ได้นะครับเอ่อวงจรมันอาจจะเคลื่อนได้แล้วก็ เอส แอล ของตัวนี้นะครับ เอส แอล ของตัวที่หนึ่งขาที่เจ็ดครับไปเข้าขาที่สิบห้าของตัวที่สองครับ โอเค แล้วก็เข้าขาที่สิบห้าเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไป เอส อาร์ ฝั่งนี้นะครับจะไปเข้าขาที่สิบสองของฝั่งนี้ครับก็คือ เอส อาร์ ขาที่สองของตัวที่สองไปเข้าขาที่สิบสองของตัวที่หนึ่งครับ โอเค ไปเสียบเลยนะครับโอเค ต่อไปครับเป็น เอส แอล นะครับ เอส แอล ก็จากขาที่เจ็ดของตัวที่สองนะครับไปเข้าขาที่สิบห้าของตัวแรกครับ โอเค เมื่อเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ต่อสวิตช์กันก่อนแล้วกันนะครับ สวิตช์ก็คือ โอเคครับเมื่อกี้ผมพูดถึงการเชื่อมสวิตช์นะการเชื่อมสวิตช์ก็คือเชื่อมขาสิบใส่ขาสิบครับขาเก้าใส่ขาเก้านะโอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันก่อนโอเค นี่นะครับเชื่อมขาสิบใส่ขาสิบนะครับโอเค สิบใส่สิบนะ โอเค โอเคเก้าใส่เก้าครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าสายอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคครับต่อไปเราจะมา ทำตามที่เราบอกนะครับก็คือเอ่อเชื่อม binary ที่หนึ่งนะครับลงใน ไอ ซี ของตัวที่สองนะครับ โอเคเรามาเริ่มเลยนะครับ เอ่อขาที่สิบห้าครับเสียบขาที่สิบห้าครับ เข้า binary ที่หนึ่งหลอดที่แปดครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาวงจรเอาไปก่อนโอเค เข้า binary ที่หนึ่งของ เอ้ยเข้าหลอดที่แปดของ binary ที่หนึ่งครับ ต่อไปครับขาที่สิบสี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ เข้าหลอดที่สี่ของ binary ที่หนึ่งครับ ขาที่ สิบ สามครับ เข้าหลอดที่สองของ binary ที่หนึ่งครับ แล้วก็ขาที่สิบสองครับ ขานี้ยากนิดนึงนะครับโอเค เข้าหลอดที่หนึ่งของ binary ที่หนึ่งครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงจรแปดบิตของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มการทดลองกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับโอเคการทดลองนะครับเราจะใช้ตารางความจริงของสี่บิตนะครับ เหมือนกันเลยนะครับโอเค เปิดสวิตช์นะครับโอเค ถ้าวงจรถูกไฟจะขึ้นทุกหลอดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาอัปโหลดข้อมูลให้มันถ้ามันยังอัปโหลดไม่ได้ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ การอัปโหลดนะครับเหมือนวงจรสี่บิตเลยนะครับก็คือ เอส หนึ่ง เป็นหนึ่ง เอส ศูนย์ เป็นหนึ่งนะครับ เอา เอส หนึ่ง กับ เอส ศูนย์ ขึ้นไฟบวกให้หมดเลยครับ แล้วก็กดสวิตช์หนึ่งครั้งครับโอเคโหลดแล้วนะครับต่อไปเราจะไล่จากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมครับก็คือ เอส หนึ่ง เป็นหนึ่ง เอส ศูนย์ เป็นศูนย์นะครับ เอส หนึ่ง เป็นหนึ่ง เอส ศูนย์ นะครับ เอส ศูนย์ ผมเป็นสีส้มเอา เอส ศูนย์ ลงมาด้านล่างนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะลองไล่ดูนะครับถ้าเรากดสวิตช์มันต้องไล่จากเอ่อ ขวาไปซ้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเคครับ นี่นะครับไล่จากขวาไปซ้ายครับ โอเคต่อไปนะครับ เอ่อ ขั้นที่สามครับก็คือ เอส ศูนย์ เป็นหนึ่ง เอส หนึ่ง เป็นศูนย์ครับเอาสลับกันครับ โอเคเอาสลับกันนะครับ เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เอ่อมันจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับคราวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ เราจะมาดูขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือขั้นตอนการล็อกนะครับ เอส หนึ่ง เป็นศูนย์ เอส ศูนย์ เป็นศูนย์นะครับโอเค เอา เอส หนึ่ง กับ เอส ศูนย์ ลงกาวทั้งหมดนะครับ นี่นะครับมันจะล็อกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ครับล็อกไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ โอเคเอ่อโอเคเดี๋ยวผมมา บอกวิธีเมื่อกี้อีกนิดนึงคือ วงจรสี่บิตกับแปดบิตนี้นอกจากไล่ไฟแล้วนะครับมันก็จะไล่ตัวเลขที่มันจอแสดงผลไปตามนี้เลยนะครับถ้าใครสังเกตนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการต่อวงจรแปดบิตของเรานะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรเลื่อนข้อมูลแบบสี่บิตและแบบแปดบิตนะครับ การต่อวงจรก็ถือว่าต่อได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าสายไฟมันเยอะไปหน่อยนะครับ มันพันเยอะแยะไปหน่อย แล้วก็การทดลองวงจรก็ถือว่าสำเร็จผ่านไปด้วยดีตามเป้าหมายครับ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วิสาคุณยานะครับ อาจารย์ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวงจรนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณตากล้องนะครับ นายบริพัตรสุจริตนะครับ วันนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชี้แนะกันในห้องเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ